เฮียอะไรวะภาษาอะไรวะ
อยากเจอคนจริงใจ
เออประมาณนั้นน่ะ
มีไหมแถวนี้
อ่านั่นแหละ
อ๋อ
ผม ไม่อ่านได้ไหมผมผมรู้เลย
รู้เลยเหรอ
รู้เลย
คือมีคำถูกเยอะมากเลยเนี่ย
เป็นหมีหมีแพนด้า
โอเคครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
เปมค่ะ
เค้กครับ
พี่ส้มค่ะ
สกายครับผม
ผมซอฟครับผม
ฟาร์มครับผม
เค้กครับ
คาริโต้ครับ ชื่อในวงการ
ปกติชอบฟังเพลงกันกันไหมครับผม
โอ้ยมันคือชีวิตเลยค่ะ
ฟังบ้างครับเป็นบางที
ฟังค่ะฟังทำงานก็ฟัง
ก็ฟังบ้างครับแต่ว่าจะเป็นแนวแบบสตริงยุคเก่าๆหน่อย เก้าสิบ แปดสิบ ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ผมนี่ฟังฟังหมดครับเพลงที่ชอบก็มีเยอะแยะเด็กเบญจมาอะไรเงี้ยผมชอบผมชอบ
กูจีบผู้หญิงลาก็เพื่อความมันถ้ากูจีบได้นั้นกูจะ
ผมชอบเพลงเพลงสากลครับเป็นเพลงยุคเก่า
ถ้าจะชอบเลยฟังตั้งแต่เด็กก็ลูกทุ่ง นี่เติบโตกันมาเลยคู่กัน
สายแบบแรปเปอร์ผมชอบแรป ผมในยุคสมัยใหม่ผมเป็นวัยรุ่น
ยังไม่เคยเห็นแรปเลยคาริโต
โยโยโยผม เอ เค เอ Not นะจ๊ะโยโย่วันนี้เราจะมาแรปวันนี้เราจะมาแรปใครอยากโดนแท็บมาหากู
เฮ้ยเฮ้ยสัมผัสมือหน่อย
ของจอง
คิดว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษไหมงั้น
ไม่เลย
เอ่อก็กลางๆครับกลาง
ๆ อืมผมผมได้เรื่องอยู่ครับภาษาอังกฤษอ่ะ
ผมก็พอได้นะครับ
มะม่วง
Yellow yellow
เอ้ยมะม่วงโอ้โหโอ้
ถ้าความเป็นจริงคือไม่เก่งแต่ถ้าในสายตาพ่อแม่นี่เก่งมากถ้าเรียนพิเศษก็หมดไปเยอะเหมือนกันครับ
ก็เลยได้ความรู้มาเยอะ
ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปเลี้ยงผู้หญิงอันนี้พูดจริงครับผม พี่เก่งไหม
ดูหนังเลยแบบว่าไม่เปิดซับ
ทำไมครับ
เพราะว่าหลับ
นี่เยอะ ทำไมครับ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็อยู่ในระดับปานกลางแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเพลงลูกทุ่งนั้นประสบการณ์มีมากมายค่ะ
ไม่เก่งอะไรเลยครับไม่เก่งอะไรเลยครับ
ก็คือวันนี้ให้มาทดสอบทั้งความรู้เรื่องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ ภาษาด้วยโดยจะให้หนึ่งคนเขียนเพลงเป็นภาษาคาราโอเกะแล้วให้อีกคนหนึ่งเป็นคนทายว่ามันเพลงอะไร
แล้วเลือก
เอ๊ะเข้าใจแล้วครับ
น้องมั่นใจเก่งไหม
เข้าที่ทราบก่อนเล่นเนี่ยเขาซ้อมพาผมซ้อมเยอะพอสมควร
ซ้อมร้องคาราโอเกะเหรอ
ซ้อมมวยครับ
ถือว่าหัวไว
ผมว่าพอได้ ดนตรีมันอยู่ในสายเลือดกรีดเลือดออกมานี่มีตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนออกเลย
เพลงนี้พี่ก็ไม่รู้หรอก บอกเลย โคตรยาก
ไปครับ
เขียนที่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มับเขาให้ ชึบ
ย่อให้ง่าย
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอโด พังกอกันนานไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะจัดไป
เป็นสีแล้วเหมือน
ให้สี่ค
บอกตัวได้ไหมบางทีแบบ
อันนี้อันนี้
เขียนยาก
อันนี้ผม ไม่อ่านได้ไหมผมผมรู้เลย
รู้เลยเหรอ
รู้เลย
ถ้าถ้าในกติกาเขาบอกว่าให้เขียนแค่ตัวเดียวพี่จะเขียนตัวเดียวให้น็อตพี่มั่นใจในตัวน็อต
อ๋อ
โอดอ พังแพะแป้งกอ กันแนนอะไรก็ โอ้ มาเขียนเพิ่ม
ยากจังคนผิด
เพลงดัง
ผิดปะเนี่ย
คนไหนคำไหน
เขียนผิดปะเนี่ย
โดเรมีโดเรมีซอนลาเออ โดเรมีซอนลาค่ะ เอ้ยชื่อเพลงโดเรมีค่ะ
ถูกต้องครับผมเพลงโดเรมีของพี่เบนครับผม
อ่านทีละตัวเลยอ่ะ อันนี้ก็ฟัง
คน บ้านเดียว มันต้องกัน
เออลืมตัวเอ็นตกตัวเอ็นตกตัวเอ็น
เอ็น ต้องให้สอนเนี่ย คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็
เฮ้ยลืมลืมลืมอันนี้อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
เข้าใจอยู่
ตอบเลยไหมครับ
ตอบครับ
ชื่อว่า
คนบ้านเดียวกัน
คำตอบที่ถูกต้องครับผม
ใครร้องนี่ใครร้อง
ไผ่พงศธร
พี่ไผ่พี่ไผ่พี่ไผ่
คล้ายกัน
โอ้ย
ห่วย
อ่ะเพลงลองอ่านให้ฟังหน่อย
ถ้าถ้าอ่านตามตัวมันอ่านก็ยากจากคนจริง แต่ว่าถ้าเพลงที่มันใกล้เคียงอ่ะมันต้องเป็นอยากเจอคนจริงใจ
เออประมาณนั้นน่ะ
มีไหมแถวนี้
อ่านั่นแหละ
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยตอบเลยค่ะ
ชื่อเพลงครับผม
อยากเจอคนจริงใจ
ถูกต้อง
ถูกดีโอ้
ครับ
มีทุกวันนี้ได้เพราะกูนะจำไว้
อืม
อ่ คอนแคน กันจังแวนที่อะไรวะภาษาอะไรวะ ขอแบบมีคำใบ้สักนิดนึงไหม เพลงอะไรวะ
ต้องต้องเต้นนะต้องเต้นนะ
เต้นเต้นเต้น
พร้อมนะครับ
อ่ะได้ละ
โอ้ยเหนื่อย
ถ้าพี่ฟัง intro มาเพลงจีหอย
เฉลยนะครับอันนี้เฉลย
นี่ไงคือการเห็นไหมนี่ไงคือการเห็นไหม
คู่นี้กรรมการใจดีถือว่าเต้นถูกใจกรรมการ
ว้าว
ครึ่งคะแนน
สุดยอดหนึ่งคนสองนี่ไง
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์
ยากแน่จำเนื้อนานยากแน่ มั่นใจไหมอาถามกันเขียนมั่นใจไหม
อย่าพึ่งดีสัตว์
มันขำอีกเลย
ต้องมั่นใจในตัวน้องไหมเมื่อกี้น้องแบบเขียนแป๊บเดียวนะ
มั่นใจค่ะ
ยอมแพ้ครับ ยังอ่ะ
ข้อนี้มั่นใจน้องไหม
ไม่ครับเหมือนเดิม
นี่รอบแรกผ่านไปแล้วเป็นไงบ้างนะเค้กเขียนเป็นไงบ้าง
สบายดี What What the fuck ก็ค่อนข้างรู้แต่ว่ายังขาด basic อีกสักนิดนึง
เฮ้ยทีมเดียวกัน
ไม่ใช่จะบอกให้บอกไว้ก่อน
เรียบร้อย จ้าจ้า
เพลงนี้ผมบอกเลยว่าใครๆก็รู้จักเพราะว่าทุกคนเคยฟังแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ จริง
สุดยอด
มา
ไงพอมีความหวังไหม
ภูมิใจนำเสนอ
ทำไมทุกคนเงียบ
หงเขียนตั้งนานเขียนได้แค่นี้เหรอ
เอาเลย
อุ้ยต้องได้แล้วนี่ เขียนขนาดนี้แล้ว
บก บกว่าใหญ่ ไอ้เช่นนี่มันอ่านว่าเหี้ยอะไรเนี่ย
รู้แล้วมั้งเนี่ยเอาไม่ต้องดูแล้วมั้ง เอา
ปล่อยมือดิ
โวยวายโวยวาย
อ๋อ โออะไรอ่ะโออะไรวะโอ เคโล มาฝาก เหมือนคนมอนพูดเลย
Ovuvue vue enye tuenwe vue ugbemugwem osas.
โอเอาแครอทมาฝากอยากให้เธอได้กิน
โอเอาแครอทมาฝาก
ตอบว่าเพลงอะไรครับผม
เด็กดอยใจดีค่ะ
อ๋อ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว อันนี้ภาษาเกม ภาษาเกม
คูณสองคืออะไรบอ
บอก
สองรอบพี่เหรอ
เออมันสองรอบไง มันจะเป็น คือมีคำถูกเยอะมากเลยเนี่ย อ่านตรงๆเลยเนี่ยแบบ ง่ายๆเลยเนี่ย ออกเสียงเหมือนคนเหนือหน่อย
หนอ บอกว่าใหญ่ขนอเจ้า เอาเนี่ย คนเหนือ
ไม่ใช่ บางอ่านดีๆดิขึ้นแค่สองคำก็คือตอบได้แล้ว
บอกว่าใหญ่ บอกว่าอยากขอหมอลำ
Oh my god ว้าว
ชื่อเพลงว่า
อยากขอหมอลำ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ของต้อยหมวกแดงครับผม
บอกว่าอย่าขอมาล่ำโย่เฮ้ยบอกว่าอย่าขอมาล่ำ
โอ้ผมรู้ละ
อ่าเสียงหน่อย
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชักชักอยากจะเห็น หมีหมีแพนด้า
แต่ชื่อเพลงอะเพลงยาก
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
ไม่ถูกครับ
อยากจะเห็นหมีแพนด้า
ไม่ถูกครับ
ชักอยากจะเห็น
ไม่ถูกครับ
อะไรวะ รู้ยอมเอายอม
เนี่ยมันก็หมีแพนด้าจะเป็นหมีควายได้ไง มันก็ชื่อ
รู้ไปก่อนเลยกัน
โอ้โห
เดี๋ยวผมเฉลยทีหลังเต้นก่อนเอามา
มันคงไม่เป็นหมีเคสลี่หรอก
ก็รู้แต่ว่ามันมันจะชื่ออะไรอ่ะชื่อเพลงอ่ะ
หมีแพนด้า หมีแพนด้า
เดี๋ยวผมเป็นหมีพี่เป็นคนดีกว่า
อันนี้ล่ะ แล้ว
มันชื่อเพลงว่าหมีแพนด้า
แค่นี้แค่นั้นเองกูบอกแล้ว
ใช่หรอผมคิดเยอะไปอะ
ไม่พูดเลยยังยังไม่ได้ตอบว่าหมีแพนด้าเลย
อ๋อโอเคโอเมียมาด้วยเหรอ
เฮ้ยลืมลืมตัวจี
ลองร้องให้พี่ฟังหน่อย
พกเมียมาด้วยเหรออะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรออะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแบะมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วยอะอะ
พกเมียมาด้วยเหรอของยุ้ยยากเยอะ
เขียนให้ตรงตัวแล้วเนี่ย เออ มาต่อเลย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมา
โอ้ โอ้ยากซะด้วย
โอ้เมื่อกี้กายทำได้ดีนี่มั่นใจพี่ส้มไหมกาย
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจอยู่แหละ
พอมั่นใจพี่ซอฟจะเขียนได้ไหม
ผมว่าพี่ผมเป็นคนที่ฉลาดนะครับเป็นคนที่ฉลาดฉลาดแต่เรื่องผู้หญิงนะครับ
เอ้ยใจเย็นดิ
มั่นใจว่าพี่ผมเขียนออกมาได้ได้ดีแน่นอนแต่ผมไม่มั่นใจในตัวเอง
เช็คมั่นใจน็อตไหม
มั่นใจมากน้องผมเก่งอยู่แล้ว
โอ้ยจะหมดเพลง
ให้ได้นะ
ตายหาแล้วไม่รู้เพลงลูกทุ่งด้วย
เดี๋ยวเราค่ะ
เอาเท่านี้เท่านี้ก่อนเต็มเต็มกระดาษแล้ว
ครบไหมครบไหม
อย่างนี้รู้รู้เลยแต่ว่าบางคำอาจจะผิดเล็กน้อย
เหรอ
เอ๊ะ
โอเค
นี่ครับ ลุย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้ด้านนู้น
เหรอ
นี่ตะกล้องดูรู้เลยเนี่ย
เหรอ
รู้เลย
รู้เลย
รู้เลยรู้เลย
แต่พี่ไม่รู้อ่ะดิแต่พี่ไม่รู้อ่ะดิ
วายนะ
จริงๆอ่ะรู้แล้วว่าเพลงอะไรแต่กำลังนึกชื่อเพลงอยู่ไม่ต้องรีบนะแป๊บนึง
อ๋อ โอเค
เพลงเป็นไงบ้างคิดว่าคู่ตัวเองได้ไหมเพลงนี้
มันต้องได้มันง่ายมาก เราแบบว่าเขียนชัดเจนมาก
คือแบบเรามั่นใจมากเลยใช่ไหมเพลงนี้
มั่นใจมาก
ขอประกันนะครับ
นี่มีปากกาด้วยมีปากกาทนเลข
นี่
นี่นี่เฮ้ยมีเขียนภาษาไทยด้วยโอ้ทีละคำ
ทีละคำครับทีละคำ
เนี่ยจริงๆเขารู้
ใช้ตัวช่วยพี่ใช้ตัวช่วย
เดี๋ยวขอขออนุญาตเปิด intro ให้ฟังแล้วกันนะครับ
มันเคยได้ยินนะแต่มันจำชื่อเพลงไม่ได้อะ
รู้สักทีเถอะหัวลอกอะรู้เดี๋ยวนี้เลย
สมมังยูเดอร์ถ้าหากว่าเธอ นี่นั้นหรือนี่นั้นพี่เหรอเนี่ย
เออจะให้แดงเลยไง
รู้จักชื่อเพลงไหม
เพลงผู้สาวขาเลาะของลำไยไหทองคำ
แล้วแล้วร้องยังไง
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่
โอเค
คิดชื่อเพลงอยู่แต่เนี่ยได้อยู่มาทำไมให้อายบ้านนาลานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาวันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงฉันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
โอ้ถ้าร้องคล่องเนี่ยแสดงว่ารู้คำตอบแน่นอน
ไม่รู้ เพลงอะไรวะ ไม่รู้เพลงเนี่ยของพี่หม่ำ กลับมาทำไมกลับมาทำไมมั่นใจ
เป็นคำสุดท้ายครับผม
ครับผม
กลับมาทำไมของพี่หม่ำจง
จอมจงมกครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
อ๋อผมผมรู้แล้วครับ
อ่านได้แล้วมาอ่านฟัง
สาสา
คำแรกก็ผิดแล้ว ไอ้สัตว์เนี่ย
T I M เทมเหรอสิ มีอ๋อ ผมออกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ปอมอ่านให้ฟังทีละตัวหน่อย
ใสว่าสิบอถิมกันใสว่าสิมีกันไม่ได้อ่านออกนะครับจำเพลงได้เฉยๆตอบเลยครับ ใส่ว่าสิบอถิ่มกันของ ก้องห้วยไร่
โอ้สุดยอด
โอเคครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
สุดยอด
สองคะแนนครึ่ง
อะไรวะเนี่ยท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ หัวใจ ชื่อเพลง ขอใจเลขเบอร์โทรเบลอเบลอขอใจแลกเบอร์โทร
ขาดไปนิดนึงครับให้คิดใหม่
ชื่อเพลงว่าขอใจแลกเบอร์โทร ขอใจแลกเบอร์โทร ฝากใจแลกเบอร์โทร
ไม่ใช่
จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ว่าสามารถร้องได้
เดี๋ยวเราจะให้คะแนนแต่แบบขอแบบร้องแบบเยอะๆหน่อยแล้วเต้นให้เราดูหน่อย
โอ้ อืม ท่านกำลังเข้าสู่บริการแล้วฟัง หัวใจเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชื่อเพลงว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทร
คาดคำเดียว
เธอลืมเธอ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ว่าเพลงนี้ส้มชอบเลยพี่อ๋อ
หาย
โคตรยากเลย
เป็นไงบ้างซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเขียนมาให้โอเคไหม
ก็ยังเขียนไม่ค่อยดีนะครับพี่ผมว่า
โอ้อันนี้ยังไม่ดีอีกเหรอ
คู่นี้แบบโหแบบมามืดมากคู่นี้
เมื่อกี้ก็แตกพ่ายไปแล้วเพลง หัวใจเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้ที่มันจำกับเพลงที่แล้วอ่ะมันมันไอ้เพลงที่แล้วมันประมวลในหัวอยู่อ่ะ
เราไม่มีสมาธิอ่ะ
พออีกรอบนึงจะชัวร์ๆเลย
รอบนี้คือแป๊บเดียวนะครับ
ไอ้มาทำไมเอาไปก่อนเลยก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชัวร์นะ
ไอ้บ้านนะ
ไอ้ที่มันเอามันกลับมาอีกแล้ว
ศูนย์แน่เลย
มั่นใจไหมว่าเค้กมันจะถ่ายได้
ไม่มั่นใจเลยค่ะเพลงนี้ขนาดเปรมยังจำชื่อเพลงไม่ได้เลย
อันนี้น่าจะงงๆหน่อย มา
แล้ว
อืมพอไอ้ประโยคเราจำไม่ได้แล้ว
อันนี้คือแค่นี้ก็ก็ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ไม่คุยกับกูอีกไม่คุยกับกูอีก
เฮ้ยบอกเลยกูเขียนเต็มกระดานมันก็ตอบไม่ได้
ค่ะ ไหมค่ะ เที่ยวะ
โอ้เพลงนี้ง่ายง่ายจัดเลย
ไหน
เนี่ยมึงอ่านแค่เนี่ยตอนหลังนี่ก็ได้แล้ว
ไหนไหน
โอ้โห แย่แล้ว เอางี้ก่อนชื่อเพลงอ่ะชื่อแตงโมชื่อเพลงอ่ะชื่อแตงโมแน่ๆไอ ไอเนื้อเพลงอ่ะแตงโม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  อุ้ยตายตายต่อไม่ได้แต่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 ทำนองเป็นงี้ทำนองเป็นงี้แน่นอนผมเชื่อ
รู้แล้วรู้รู้
รู้เลย
รู้ชื่อเพลงแล้วรู้ชื่อเพลงแล้วรู้ชื่อเพลงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะให้เล่นขอเวลาสักห้านาที
เฮีย รู้นะแต่เพลงอะไรแต่แบบ
ลองลองลองดู
บ้าน น้องอยู่ฟัง ตรงนู้น นู้น
ไหนฟอร์มขอลองอ่านหน่อยอ่านเป็นภาษาคาราโอเกะฟัง
อันนี้ อันนี้ผมอ่านไม่ออกอ่ะ H A
อันนี้อันนี้กูก็เขียนไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
บา บะ อะไรวะ อันนี้อาจจะเป็นไหม ไม่ไหมไม่ไหมก็ไม่
เมื่ออ่านข้างล่างดิ
ไหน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 
ไอ้สัตว์เอ้ย
บา บาบะบะ
เออ
บะ อ๋อ
เอาเอาดิเอาดิ
ผมเห็นคำว่าบะปุ๊บผมนึกออกเลย
ลองลองพูดลองอ่าน
เชฟบะ ผมร้องเพลงคำนั้นเป็นอ่ะ มันเป็นเพลงเชฟบะของเป็นนักร้องชื่อเหรอ ก็ได้แล้วอ่ะ
โอเคครับผมมายืน
ไอ้โอ้
ตอบถูกครับพี่
คือยังไงก็ใช้ไม่ได้อ่ะ เชฟ
อุ้ยอุ้ย
พอแล้ว
ถือว่าผมได้คะแนนนะครับพี่ผมตอบถูก เป็นสามคะแนนถูกไหมได้ครึ่งคะแนนเมื่อกี้
โอ้ได้สามคะแนนไหม
สามคะแนน
อ่ะลองลองลองหน่อยครับลองลอง
แตงโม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  โอโอโอยโอย ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ชื่อเพลงว่าแตงโมครับ
ยังมีเพิ่มอีกครับผม
ชื่อเพลงอ่ะชื่อแตงโมแน่
แตงโม จุดจุดจุด มากมายอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวให้เปิด intro ให้ฟัง
ของจินตลา <laughs> ของจินตลา แตงโมลูกโตโต
ต้มจะตกเลย
เขาเขาบอกอยู่ว่า
พี่เชื่อน้องเหอะน้องยอม <laughs> เพลงที่ไม่เคยฟังจริง
อ่าโอเคยอมคุณนี่ตกลงยอมนะคะแนนนี้
ยอมยอมจริง
และตัดเป็นสามคะแนนครึ่งชื่อเพลงว่าแตงโมจินตลา
ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรเนี่ยแหละ
ลองลองเพลงกันก่อน
ลองลองตามความเข้าใจก่อน
อ่าให้ผมสรุปนะบ้านน้องอยู่ฝั่งนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งตรงนี้ หัวมาชนกันอะไรเนี่ยแหละ <laughs> จำไม่ได้ เอ้ยเนี่ย ยอมพี่ ไม่รู้จริงๆชื่อเพลงอะ ยอมเลย
คุณนี้ได้คะแนนอีกแล้วเพลงนี้ชื่อว่ารักรักข้ามคลองของพี่ก๊อตจักรพันธ์
โอ้โห
เอาเพลงลอง
ไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
เพื่อนฟังหน่อย
อ่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งท โน้น
อ่า
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
อ่า
หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
เหมือนกัน ที
มีต่อไหม
อืม
หมดพอแล้ว
หมดแล้ว
พอแล้ว
โอเค ขอขอขอร้องให้ฟังหน่อยครับผม
โอมาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าซิไม่ว่าวันไหนลุกขึ้นขยับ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 หมากัดเกลียด เยอะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องโชว์ภูมิมากเอาแค่ชื่อเพลงเอาต้องโชว์ภูมินักร้องเอาชื่อเพลง
หมากัดครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับผม
สุดท้ายแน่นอน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ไงแม่นยำไหม
อืม งานยาว
แม่นยำนะ
มันมันง่ายเกินไปกรรมการ
มีมียากไหม
เขียนแค่โอมาก็รู้แล้วเนี่ยเพราะว่าเพลงลูกทุ่งส่วนใหญ่มันไม่ค่อยขึ้นโอมา
อ่าเห็นไหม
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับช่อง เซย์เยส
ครับ <laughs>